ถ้ามาจากชัยภูมิแวงน้อยนะคะ จะติดสี่แยกไฟแดงใหญ่ของแวงน้อยนะคะ เดี๋ยวพาไปบ้านขาวรีสอร์ทกันนะคะ ให้ชะลอนะคะ ถ้าเห็นปั๊มบางจากนะคะสีเขียวๆนะคะ บ้านขาวรีสอร์ทนะคะ จะมีป้ายนะคะ อยู่ฝั่งทางซ้ายมือนะคะ ชะลอแล้วก็เลี้ยวได้เลยค่ะ นี่นะคะ ข้างหน้าเป็นเทศบาลแวงน้อยนะคะนี่ค่ะเลี้ยวซอยเทศบาลแวงน้อยนะคะ บ้านขาวรีสอร์ทจะอยู่หลังเทศบาลแวงน้อยนะคะ ตัวนี้เป็นซอยปั๊มบางจากนะคะ ขับตรงมาได้เลยค่ะ ให้ชะลอรถนะคะนี่นะคะ ให้เลี้ยวจะเห็นป้ายนะคะ อยู่ทางขวามือนะคะ ให้เลี้ยวขวามานะคะนี่ค่ะแล้วก็ขับตรงมาได้เลยค่ะ รีสอร์ทบ้านขาวนะคะจะถึงเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะคะ รีสอร์ทบ้านขาวนะคะจะอยู่ทางขวามือนะคะ สนใจติดต่อห้องพักนะคะ 0967633035 ติดต่อเบอร์นี้ได้เลยค่ะ